สวัสดีครับ ผมซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ ข่าวดีสำหรับแฟนๆทุกท่านนะครับ ไดอารี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วางจังหวะชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน รายละเอียดบอกไปหมด จะทำอะไร จะห้ามอะไร ทิศร้าย ทิศดี ทิศมงคล และทิศโชคลาภ ตอนนี้ ออกวางให้ทุกคนได้สัมผัสแล้ว ไม่มีจำหน่ายที่ไหน เพียงแต่ท่านเคยได้ที่ไหน ท่านก็ต้องติดต่อที่นั่น โดยเฉพาะอยากได้ตอนนี้ ติดต่อมาทางเราตอนนี้ รู้เขา รู้เรา รบกี่ครั้งก็ชนะ ยังไม่เท่ากับ รู้ฟ้า รู้ดิน จังหวะชีวิตคุณ control และวางแผนได้ กับไดอารี่ของซินแสมังกร เชิญนะครับ รีบๆหน่อย เพราะมีจำกัด โชคดีและมีความสุข สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ